สามหัตถการที่พี่ชอบที่สุดนะคะ อย่างแรกเลยจะเป็นฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เป็นอะไรที่เปลี่ยนหน้าพิมมากๆเลย ทำให้หน้าดูเด็ก แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดทุกจุดเลย ถ้าสมมุติว่าลังเลอยู่เรื่องฟิลเลอร์ แนะนำว่าให้รีบมาทำที่ Onewan_clinic เลยค่ะ ดีมากๆ คุณหมอก็คือปั้นหน้าเก่งมากแบบนี้เลย แล้วก็อันดับสองนะคะ ที่แนะนำเลยว่าควรจะทำจะเป็น HIFU ค่ะ HIFU เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนยกกระชับใบหน้าที่เห็นผลได้ไวมาก ที่เคยทำน่าจะประมาณครั้งหนึ่งมั้งรู้สึกชอบมากเลยค่ะ อยู่ได้นานมากแล้วก็หน้าวีมากๆเลยค่ะ ต้องมาทำนะคะ HIFU ดีมากๆเลยค่ะ อีกอย่างสุดท้ายเลยอย่างที่สามนะคะ จะเป็นทิโคค่ะ ที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลผิวนะคะ เรื่องหลุมสิว อันนี้คือต้องเลือกเฉพาะแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ ซึ่ง Onewan_clinic มีคุณหมอที่เก่งมากเลย คุณหมอฟ้องคือดีมากเลยนะคะ ผิวหน้าดีขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าทำทิโคนะคะ แนะนำมากๆค่ะ ต้องมาทำที่ Onewan ที่เดียว สวยครบจบที่เดียวที่ Onewan_clinic ค่ะ
너를 기적에 지난 나 의미 없어서 정말.